เป็น อี พี ที่เราจะมาทำ
ราดหน้าหมูสูตรแม่เอ๋ค่ะ
อืม
หูแม่หมูอร่อยมากแม่
เป็นไง มาปะ
มาก
อร่อยว่ะหมูอร่อยมาก
นี่ก่อนแป๊บนึงนะ อ่าติดไปเลย
อืมอร่อยมากอืม
เนาะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง icebank Diary ครับและนี่คือรายการ
ไอซัด
แบงค์โซ้ยอ่าเป็น อี พี ที่เราจะมาทำ
ราดหน้าหมูสูตรแม่เอ๋ค่ะ
หน้าตาเมนูจะเป็นยังไงและจะอร่อยสมชื่อเหมือนเดิมไหมไปดูในครัวกันเลย
วันนี้แม่จะทำราดหน้าหมูหมักเป็นราดหน้าสไตล์บ้านเราจะเน้นผักใครชอบผักแบบไหนอะไรแบบไหนใส่ไปเลยใส่ได้หมดวันนี้แม่ก็มีคะน้าดอกกระหล่ำแครอทแล้วก็เห็ดฟางส่วนสะโพกชอบตัวนี้ว่ามันไม่ค่อยเยอะแต่ใครใช้สันคอก็ได้มันก็จะทำให้นี่มีมันแทรกและนี่ไข่เส้นใหญ่เส้นหมี่นี่เดี๋ยวเราทำหมี่กรอบกันวันนี้นี่ส่วนผสมของหมูหมักมีน้ำมันงามีพริกไทยแล้วก็นี่มีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวแป้งมันอันนี้แป้งเท้ายายม่อมเต้าเจี้ยวอ่าแล้วก็มีน้ำตาลขอว่าเป็นน้ำตาลมะพร้าว
เนาะ เออ มันหอย อื ม อืม
มันจะหอมแล้วมันนัวทุกครั้งที่แม่ทำจะเห็นว่าแม่ใช้น้ำตาลมะพร้าวตลอดขอย้ำว่าเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะมันจะอร่อยจริง
อืมน้ำลายดีดขึ้นมาเลยอ่ะไอซ์ขอเต้าเจี้ยวเพิ่มโดยที่เป็นเม็ดอ่ะมีไหม
ๆมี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 
เดี๋ยวใส่เม็ดเต้าเจี้ยวเพิ่มไปด้วยจะเพิ่มความเค็มไปอีกนิดนึงเพราะว่าจะเป็นคนชอบกินเต้าเจี้ยว
อ่า ชอบ กินแล้วหน้าหาแต่เม็ดอ่ะ
ชอบ
เดี๋ยวแม่ใส่เห็ดหอมไปด้วยเพื่อจะได้หอมๆอะไรต่ออะไรแบบนี้แต่ถ้าใครชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนใส่ได้ทั้งนั้นไม่ใช่ไม่ต้องมาทำเป๊ะๆๆๆแต่แม่เป็นคนชอบกินผักเลยเน้นผักประเภทนี้เยอะๆและนี่นี่นี่เคล็ดลับจะทำให้น้ำราดหน้าเรามี
เออ
signature ไข่แม่จะมาไว้หมักหมูแล้วก็เอาไปทำน้ำราดหน้า ไม่มีน้ำมันงาใส่น้ำมันพืชก็ได้ อันนี้แม่ล้างมือแล้วนะทุกอย่างเพราะว่าทุกอย่างแม่ทำให้คนที่บ้านกินเพราะฉะนั้นมันต้องสะอาดและปลอดภัยแม่ล้างมือแล้วทุกอย่างสะอาดทุกขั้นตอนไม่ต้องห่วงนี่เราก็มาคลุกกัน อืมเห็นไหมหอมเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเป็นเนื้อเดียวกันแล้วแล้วเราก็มาหมักทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการหั่นผักจะหั่นแครอทแล้วก็หั่นเห็ดนะคะ
มีวิธีการหั่นไหมแม่ไอ้ผักนี้ดูหน้าตาหั่นยากมากเลย
หั่น หั่นไปเลย
มาดูฝีมือการหั่นคะน้าของคุณนภัสรินต่อ
ไอ้จะดูแม่ก่อนคณะแม่แม่แล้วคณะแล้วเราต้องปอกเปลือกปะ
อ้าว
แม่ปอกแล้วเรียบร้อยเลยสิ
เออใช่ไหม
ปอกจนไม่เหลือแทบจะไม่เหลืออะไรนะนี่
เออเพราะว่าอะไรป่ะเมื่อกี้ฉันก็นั่งรูดเปลือกดูเอ้าทำไมฉันไม่มีเปลือกให้ฉันรูดเลยวะ
นี่คะน้าสองโลได้เหลืออยู่เท่านี้อ่าท่อนนะจะเจาะที่พอดีใช่หั่นให้มันเฉียงๆสวย
นี่เหรอ อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ นี่นะอย่างนี้นะหนูหั่นเฉียงนะ
ดูความแตกต่างนะครับ
ไม่จ้ะเธอฉันก็ทำดีแค่หั่นเฉียงจ้ะ
อ๋อไม่ไม่เทียมไม่เทียม
แค่หั่นเฉียงแค่หั่นเฉียง
คะน้านี่มันมีล้างต้องแช่ต้องอะไรไหม
ก็ปอกเปลือกปอกเปลือกแล้วแม่ก็ล้างล้างสองรอบสามรอบแล้วก็มาแช่กรอบเด้งยังไม่เหี่ยวเลยทำรอเธอตั้งแต่ห้าโมงเช้าเพื่อปาจะได้ถ่ายห้าโมงเย็นนะ
รถ ยูทูบเบอร์มีหลายรายการไง
เป็น รายการใหม่รายการอะไรนะ
ชนีชีนางค่ะฝากด้วยนะคะรายการใหม่เกี่ยวกับผู้หญิงแบบผู้หญิงผู้หญิงจริงๆจะไม่มีผู้ชายเข้ามายุ่งเกี่ยวในคลิปนี้เลยแล้วก็ส่วนแบ่งก็จะไม่มีผู้ชายเข้ามาได้รับส่วนแบ่งจากคลิปนี้เลยด้วย
ว้าบ้าบอฉันใช่ผู้ชาย นี่ทำอะไรอยู่
แม่ให้ยีเส้น
ยีทำไมอ่ะ
ยีทำไมวะแม่
<laughs> อะไรวะ
ไม่เส้นเวลากินเนี่ยมันจะได้แบบนี่ไงแบบหนาๆไงมันจะได้แบบทั่วถึง
เสร็จแล้วแม่ก็ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึง
อืม
ล้างสะอาดนะไม่ต้องกลัว
ดำจริงด้วยอ่ะแม่
ล้างแล้วล้างเอา
ยัง
เราผัดนานแค่ไหนแม่
ผัดให้สุกเพราะแม่จะไม่เอาส่วนผสมของผักลงไปในหม้อราดหน้าเพราะว่ามันจะทำยิ่งสุกแล้วก็ยิ่งเปื่อยยิ่งเปื่อยเลยนี่ผักก็หายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นแม่ถึงได้เอามาผัดก่อนใครไม่กินเห็ดก็ไม่ต้องหยิบใส่
ใส่มันเลยฮะ
เสร็จเสร็จแล
แม่นี่ใส่ใหม่อีกป่ะ
้ว อันนี้แม่ก็มาทำแป้งไว้สำหรับทำให้น้ำมันเหนียวขึ้นนะอันนี้แป้งเท้านะ
เท้าซ้ายเท้าขวา
สองเท้าเลย
เอ๊ยยิ้มเหรอ
เราใช้กะถ้าเรากลัวที่จะผิดพลาดเราก็ปรุงให้น้ำเยอะขึ้นเข้าไว้ก่อน
อ่า
ถ้าเราใส่ไปแล้วเราก็ค่อยทยอยใส่ลงไปถ้ายังไม่หมดแต่เรารู้ว่าน้ำเราโอเคใช้ได้แล้วก็คือโอเคใช้ได้แล้วแต่ถ้าเราน้อยไปอ่ะก็ต้องเสียเวลามาผสมใหม่อีกแล้วแม่ไม่ทำเผื่อไปเลย ทำน้ำซุปราดหน้า
ใครเป็นสายเต้าเจี้ยวบอกหน่อย
ที่บ้านไอชอบมากเลยไอบอกขอเน้น เน้นเต้าเจี้ยวเม็ดๆเลยแล้วก็ใส่น้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊วขาวใส่ ใส่ใส่พริกไทย อันนี้แหละ อันนี้คือไฮไลท์ของเรา มันจะทำให้น้ำราดหน้าของเรามีแบบ signature อะไรสักอย่างเนี่ย แม่แต่ไม่ตามเขามาไอ้คำ signature ทำให้น้ำของเรามี มีอะไรอ่ะ มีอะไรขึ้นมา
มีแบบฝอยๆของไข่ไงน้ำมันจะได้ดูไม่เป็นสีใสใช่ไหมยาย
เออ ใช่ใช่ใช่ใส่ไปเลยค่ะทำกินเองอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไป
เฮ้ย โอ้โห เก็บได้พอดี
อีกทีนึงไม่ต้องอีกทีนึงไม่ต้องไม่ต้องแบบนี้
ไม่ได้กินดีกันนะกูว่า เฮ้ย เหมือนในนี่เลยอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวข้อไก่
ทำน้ำราดหน้าก่อนเอาน้ำตั้งไฟให้เดือดเราก็จะมาใส่หมูเลย ใส่หมูไปแล้วเราก็รอให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็มาใส่น้ำที่เราปรุงรสเอาไว้แล้ว เราก็รอให้มันเดือดแต่จริงๆอ่ะเดือดปุดๆไปเลยอ่ะเพราะว่าถ้าเราในขณะที่เราใส่ลงไปในขณะที่น้ำยังไม่ร้อนมากบางทีเราคนไม่ดีมันก็จะเป็นแบบเป็นก้อนๆใจเย็น
ต้องใจเย็นใช่ไหม หิวแล้วอ่ะ นี่เล็มเส้นกินจนเส้นจะหมดแล้วนะ
ราคา
ดีแม่หอมน้ำมันงา
แบบเหนียวไปยังมาก
ความเหนียวดีแล้วแต่อร่อยแล้วว่ะ กูชอบน้ำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยอ่ะไข่ดีมันเลิศอ่ะ
อ๋อ
อร่อย
โหโคตรอร่อยแล้วตอนนี้
แสดงว่านัวแน่เลยเนี่ย
นัวแล้ว
ความเหนียวความหนืดพอยังหรืออยากได้อีกหน่อย
เพิ่มหน่อยได้ไหมฮะ
เออได้
เหนียวเหนียวหนืดหนืดแล้วมันก็จะแบบ เข้มข้นนี่พูดจริงนะไม่ต้องปรุงแล้วราดหน้าปกติอ่ะจะต้องกินแบบปรุงนู่นปรุงนี่ใส่นั่นใส่นี่กว่ามันจะอร่อยใช่ไหม
อวยไปเดี๋ยวคันนี้ทำตายเลยราดหน้ากูได้กินห้าอาทิตย์เลย
ยายปกติยายขายอยู่แถวไหนจ๊ะ
แต่นี้แหละนิมิตใหม่
หลายคนก็ถามกันมาเหลือเกินแม่เมื่อไรจะขายอยู่แถวไหนช่วยบอกที
ถ้าขายนี่คือ
บ้านแม่อยู่ที่ไหนอยากไปเป็นลูกแม่จังเลยนี่ไงอิจฉาป่ะนี่ไง
พอแล้ว
เราไปดูหน้าตาตอนเสร็จกันครับ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหอีกแล้วเอ๊ะโอ้โหอีกแล้ว
มาแล้วจ้ะทุกคนนะราดหน้านี้พี่รัก
ชื่อหนังว่าเขาเนี่ย
ซอยนี้
ใช่จ้าฉันไม่พูดเยอะแล้ว
เส้นราดหน้าที่คุณกินกันคือเส้นอะไรเอ๊ะกินเส้นอะไรจ๊ะ
เส้นเล็กเส้นใหญ่
ฮะ
ไม่มีไอเอ
เส้นใหญ่เส้นหมี่ผมอะโอ้โห
ไอเอเท่าไหร่มันทำให้
นี่ชามนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ว่าใครเขาจัดให้เอก็ไม่รู้เนี่ย
เอาแค่พูด
เส้นใหญ่
ใหญ่มากบอกกูอยากรู้นะ
โอ้ได้หมดอะ
เอ้ย
เฮ้ยคนละอย่างคนละอย่างเราเนี่ยใจเย็นๆสิโอ้โหตัวเหนียวกันนะ
เหนียวเหนียวเหนียวแบบ
เหนียวสิเพราะว่าพี่เอเขาทำเส้นทำอะไรให้เราหมดเลย
นะ นี่อะไรอ่ะถ้วยบัวลอยเหรอ
กินหมดเปล่า
เออ
ผมกินเส้นหมี่กรอบกับเส้นใหญ่นะขอลองเส้นใหญ่ก่อนเพราะว่า
นี่ไงพี่พี่แบ๊กก็กินเส้นใหญ่แล้วก็หักหมี่กรอบโรยหน้า
เย
เฮ้
้
ย
ขอบคุณมาก
เอเอเอกินอย่างนี้ประจำแล้วเอกินถ้วยเดียวให้อิ่มคือเอจะซื้อเส้นหมี่กรอบเพิ่มอีกถุงหนึ่ง
เออ
อ๋อที่มาที่ไป
หิวเปล่า
มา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 ด้านหน้าของเรานะฮะเปิดให้ทุกค่
ใช
เปิดเลยพี่เปิดเลยเปิดเลย
นดูก่อนเอ๊ะกินผักอะไรบ้าง
ใช่ใช่
กินหมดเลยพี่
เธอกินผักอะไรกับเขาบ้างไหมเนี่ย
ในเนี้ยฉันกินทุกอย่างเลยแต่อาจจะไม่กินแครอท
เอ้า
เพราะไม่เอาราดหน้าราดใส่ผักไปเลยแล้วก็กินคนเดียว
วันนี้ป๊อปกินเกาเหลา
ไม่กินเส้นเหรอ
ไม่กินปอไม่ค่อยกินราดหน้ากินเส้นอะ
ดูไม่อยากกิน
ไม่ค่อยถูกกับใครหรอ
กับผัวก็ไม่ถูกค่ะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
เฮ้ย
แม่งลุกขึ้นเลย
มึงตบกูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
ผมนี่ขึ้นเลยครับ
แม่งดันหัวแล้วแม่งก็เดินไปเลย
นี่นะเดี๋ยวไอจะตักน้ำให้พี่ป๊อปนะคะ
เออโห
โอ้ป๊อปหมดแล้วมั้งหมูอ่ะที่กูตักให้มึงอ่ะ
หมูพอแล้วนะหมูพอแล้วนะ
ขนลุก
แต่แล้วน้ำพอหนูปะเนี่ย
อืม คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนเวลาเรากินราดหน้าสมัยก่อนอะไอเส้นหมี่กรอบเนี่ยนะมันจะเป็นเส้นที่เขาจะคิดตังค์เราเพิ่ม
ชนนะครับ
ใช่ไม่รู้ทำไม
เพิ่มห้าบาท
ใช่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 ค่าทอดไงค่าทอดของไง
สมมติว่าสมมติ จะมีค่าเส้นเพิ่มอีกห้าบาทตลอดวันนี้เรากินได้แบบว่าไม่ต้องจ่ายตังค์นะฮะ
full option full option
full option ว้าว โอ้โหตามสูตรที่เอบอกบีบี้
พี่แบงค์ใส่น้อยไปพี่แบงค์
บีบี้ไม่เราจะบีบี้มันก่อนค่อยๆ
ขอปรุงหน่อยถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นราดหน้าเนี่ยไอซ์จะกินเปรี้ยวหวาน
ด้วยความที่รสชาติไม่โอเคแล้วผมจะปรุงแค่พริกอย่างเดียวเพื่อเพิ่มความแซ่บ
ขอชิมหน่อยนะ
ทุกคนคือเส้นหมี่มันดีมากโอ้ยดีโอ้โหเครื่องเยอะ
อืม
เป็นไงฮะ
เอ๊ะฮืออะไรเอ๊ะฮืออะไรพูดมาพูดออกมาฮือเอ๊ะมันฮืออะไร
อร่อย
มันโบ๊ะป่ะ
อร่อยมากโบมาก
โบ๊ะป่ะแม่งโบ๊ะป่ะ
โบ๊ะป่ะ
โบโบ
อ่ะแม่งโบ๊ะคอมเมนต์มาดิ
เอ อแม่งโบ๊ะอ่ะคอมเมนต์ไปแฮชแท็กแม่งโบ๊ะอ่ะ
ไม่แม่งเหมือนดีเจรถบัมกันนะเรา
เราเป็นแบบสายเอาใจทุกคนที่ชอบกินไงทุกคน
อืม
อืม
เส้นใหญ่อร่อยว่ะ
โบ๊ะมาก
ไม่น่าเชื่อ
อุ๊ยน้ำแม่อร่อยมากเลย
น้ำดี
น้ำดีมากเลย
นะ โคตรอร่อยเลยทุกคน แม่งไม่ได้
ดูดิมันจะผอมไหมอะ
คนจะผอมไหมอะ
คนเขาก็จะชมเองเอ๊ะว่าพี่ป๊อปผอมลง
นี่นะฮะตักไปแค่ทัพพีเดียวอ่ะมันจะเข้มข้นมากเพราะว่ามันจะไม่ได้แฉะมากมันจะขลุกขลิกไงของพี่อ่ะ
พี่แบงค์คุกเก่งมากเลย
อืม
อุ้ยหมูหมักแม่อร่อยมาก
จริงป่ะอุ้ยขอกินเลยจ้ะ
โอ
ขอ
หมูหมัก
้
โชว์หน่อย นี่หมูหมักนะครับเขาไม่ได้ใช้สูตรหมูนุ่ม
เอ้ไม่
หมูนุ่มเอ๊ะมันไม่กิน
ไม่ชอบไม่ชอบหมูนุ่ม
ก็เลยรู้สึกว่าชิ้นใหญ่ก็ได้
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ให้เขาหมักให้มีรสชาติหน่อยนึง
ลูกชายสุดที่รักเขาไม่กินลูกชายสุดที่รัก
อืม อุ๊ยอร่อยมาก
หรอยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวฉันรอเลย
อร่อยมาก
โอ้โหโคตรอร่อยมาก
เป็นไง มาปะ อร่อยมาก
โกหกตาใสอ่ะเดี๋ยวดูซิแบบ
อ่ะดูดูนี่
ขนลุกไป
จะหาว่าขี้โม้
จริงเหรอนี่ทุกคนหนึ่งสองสามไป
กินข้าวอยู่
อืม
อร่อยปะ
เออหมูอร่อย
แม็ก
จริงอร่อยจริง
ไปตักมากินซะเดี๋ยวจะหาว่าโกหกเดี๋ยวเรามีตากล้องดูดิเดี๋ยวให้ตากล้องลองชิมดูว่าเป็นยังไงโอ้ยแม่หมูอร่อยมากแม่
โอ้มันแบบ มันข้นมันดูดิอันดูน้ำที่หยดลงมา
ๆอืมนั่นน่ะ
อื้อหือยืดเลยพี่
มันแบบคือข้นมาก แม่งโคตรโบ๊ะฮะทุกคน
เอาละ
เออติดไปเลย
อื
อื
ม
มมีหน้าเก่งกาจนะ
อืมอร่อยมากอืม
เนอะ จัดไปเลย
อืม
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 ทุกคน อี พี นี้มันพิเศษตรงที่ว่าวันนี้นะฮะเรามีคนนอกที่ไม่ใช่คนในบ้านมาร่วมพิสูจน์ว่าพวกเราโม้หรือเปล่ามันอร่อยจริงไหมไป
ไปแม็ก วางกล้อง
แม็กวางเลยไปเอาไปเอาจานมา
ปรุงเอาตามใจชอบจัดไปแม็กไม่ต้องเกรงใจ
ไอ้เหี้ยมึงใส่เสื้อขาวเหมือนกูกันนะ เดี๋ยวดิ
ผมเล็งมานานแล้วแบบดูว่าแม่ทำเหนียว
หมูดีมากนะ
โอ้ย
ปรุงก่อนเลย
ผมไม่ปรุงเลยดิ
อืม
เอาดี
อ๋อจริงป่ะ
จริงผมเป็นคนกินอะไรไม่ปรุงเลย
ๆทุกอย่าง
ถ้านอกจากไม่อร่อยนะไม่อร่อย
อ่า
เฮ้ย
คือ
อ้าวสวยแล้วสวยแล้ว
แต่ถ้ามันไม่
อ้าว
ถ้ามันเริ่มปรุงก็แสดง
มันถ้า
แล้วกินก๋วยเตี๋ยวทุกร้านอย่างเงี้ยทำไง
ว่า
ไม่ไม่ถ้ารสชาติเขาอร่อยผมก็ไม่ปรุง
อ่ะ ถ้าถูกปากไหมก็คือจบ
ใช่จบเลยจะไม่เติมอะไรเลย
เฮียถ้าเกิดแม่ปรุงของแม่เราทำไงแม่เราทำเบสจืดอะดิ
อ๋อ นะฮะแล้วกินเสร็จปุ๊บแม็กเติมน้ำปลาเติมน้ำส้มอ่ะ
อ่า
เนี่ยฮาเลยนะ
ใครเขาไม่ถูกปากไม่ถูกปากนะคือวะ
เออเออเออ
ครับผม ก็อร่อยครับพี่อันนี้จริงๆไม่ได้อวยผมเป็นคนชอบกินกึ่งหวานมันครับ
อ๋อ
เป็นกึ่งแบบหวานมันอะไรเงี้ยแบบ
ใส่หวานเหรอ
ใช่ฮะจะไม่ค่อยหนักไปทางไหนมากอะไรเงี้ย
แม่สายเดียวกันนี่หว่า
ครับผม
สายเดียวกันเฉย
เอออร่อยอร่อยอร่อยครับ
หมูดีเนอะ
ดีดีครับอันนี้ไม่ได้อวยนะจริง
ดีเนอะ
แต่อร่อยอร่อย
เห็นน้องกินได้พี่ก็สบายใจ
ๆนั่งฝั่งนู้นกินต่อครับ
เก่งว่าแม็กไม่ปรุงด้วย
สามคนพี่น้องไอโคเอะกินอะไรติดปรุงตลอด
อืมติดจริง
ต่อให้อร่อยแค่ไหนกูก็ต้องขอปรุงนิดนึงอ่ะไป
ขอ
อืม
ติดไปนวมนิดนึงอ่ะ
หน่อยแอบติดนะ
อืม
อ่ะ
เป็นเป็นทุกคนแหละ
เป็นนิสัยอ่ะ
อืม
อ้าววะ
เล่าให้คนดูฟังว่าในจานชอบอะไรแบบ
เฮ้ยจริงอ่ะอย่าเลย
เฮ้ย
ชอบหมูชิมก่อนเลยเดี๋ยวคนอื่นชอบหมูตาม
กูชอบแน่นอน
จริงป่ะ เอ๊ะเอ๊ะชอบหมูเหรอแต่พี่ชอบหนูนะ
ชอบ
เฮ้ย ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวกับเอละอันนี้ไม่เกี่ยวกับเอ
เอ๊ะดูไว้
ไอ้ป๊อปมึงชอบอะไรวะ
ไม่อะกูไม่ชอบมึงอะ
เอ้ย
กูก็ไม่ชอบเหมือนกันทำไมอ่ะ
นี่
เอ้ย
เฮ้ย
เอา
แม่ไม่ควรกินแล้วหน้าอย่างเงี้ยเหรอแบบแห้งๆเหรอ เอาดีๆเลย
พี่เป็นคนกินทุกอย่างไม่ชอบใส่แฉกเออนะไม่ใช่แล้ว
คือชีวิตปกติแบงค์อ่ะก็แทบจะไม่กินราดหน้า
อืม แต่ถ้ากินอ่ะพี่กินแล้วแบบเฮ้ยถ้าพี่กินได้นี่แสดงว่ามันใช้ได้
อ่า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 
มันจะคลุกคลิกของชอบที่ไอชอบก็คือเส้นบะหมี่จากว่าน้องชายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ป๊อปป๊อปป๊อปเอ้ให้ป๊อปมาทอด
อ๋อโอ้โหเก่งมากน้องสะใภ้
ให้เครดิต
เก่งสุดๆทอดเส้นหมี่ได้แบบดีมากก็คือกลิ่นไหม้ไม่มีหน้านี้
ภายในครัวน่ะไหม้เต็มเลยนะบะหมี่
เอ๊
เฮ้ย ไม่
แล้วก็หมูเหมือนเดิมหมูนี่คือ
อืม
แล้วแต่หมูอร่อย
เพอร์
หมูสุดยอด
หมูนี่คือ perfect แบบ
กับน้ำครับน้ำนี่คือแบบ
ดีอ่ะ
ป๊อปชอบอะไรจ๊ะ
ชอบเอง
อืมกูไม่ชอบมึงอะชอบหมูกินเข้าไปคำแรกคือว้าวมากคือแบบ
นี่
ได้พี่เหมือนกันพี่ขนลุกเลยแบบเฮ้ยอร่อย
คือแบบตะโกนอ่ะแบบอร่อยแบบตะโกนอ่ะแบบ
อืม
โหแบบแม่งโบ๊ะอ่ะ
โบ๊ะป่ะ โบ๊ะป่ะรวมกันแล้วแบบ work มาก
มันเข้ากันดีเนาะ
มันเข้าดีแล้วก็ที่สำคัญนะทุกคนไอเห็ดอ่ะพอเอาไปผัดอ่ะแล้วมาลองใส่เป็นเหมือนแบบท็อปปิ้งนิดนึงอ่ะมัน
ด
มันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นกระทะกลิ่นหอมกลิ่นแบบกลิ่น
ี กลิ่นหอม
กระเทียม
กระเทียมที่อยู่ในการแบบผัดของพวกผักพวกเนี้ยนะ
ไม่แล้วเห็ดอ่ะ เอผัดด้วยแหละ
อืมทำไม
ถ้าเอไม่ได้ผัดมันคงไม่ได้อร่อยเท่านี้
มันจะไม่อร่อยหรอกใช่ใช่
ขอบคุณมาก
เอ๊ะไม่ผัดก็คือไม่อร่อยหรอก
ขอบคุณมาก
ไม่เอาแล้วนะ
ตัวเหนียวอีกแล้ว
<laughs> ตัวเดียวทุกคนแหละทุกคนเพราะว่า
จริงเหนียวจริง
มันร้อนมาก
ก่อนจากกันไปนะฮะคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะฮะว่าเมนูที่พวกเราทำเนี่ยใครเคยทำแล้วบ้างหรือใครกินและชอบเส้นแบบไหนนะฮะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปหรือเมนูต่อไปที่อยากให้พวกเราทำคือเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้นะฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นใครชอบถูกใจคลิปราดหน้าสูตรแม่เอ๋นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ช่องเรานะคะช่อง IceBank Diary อย่าลืมนะคะกด subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่องเราด้วยค่ะ
คลิปนี้จบแล้วนะครับไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้ากับรายการ
ไอซัดแบงค์โซ้ย เฮ้ยอะไรเธอ
ขอขออีกหน่อยแล้วกัน
นี่เติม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 อ่ะ
เฮ้ ย
ขอใช้มือนะไม่ไหวละ
โอ้
อืม
อุ้ย
อืมโห
คีบได้เยอะ <laughs> นี่นิ้วหรืออะไรอะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงทำเลยทางเอา
เอาไงเอาไง เอาเดียวกันครับใจเย็นใจเย็น
นอนนอกห้องนะ
หมายถึงเขาเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย อะไรวะไม่รู้เชื่อใครว่าใครกลัวใครแล้วแบบนี้
ลืม
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา สาม คน กดติดตามช่อง icebank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย